เหมือนขนกำมะหยี่เลยนุ่ม
มีขนไหมมีขนไหม
ต้นแบน นะคะก็จดเบอร์โทรสั้นๆเอาไว้ได้ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปอะไรไว้ได้ แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าเสร็จเรียบร้อย
ลูซี่นะคะ มีขนที่ใบแล้วก็ลำต้นนะคะลำต้นก็จะมีลักษณะเป็นข้อป้องด้วยค่ะ แล้วก็มีลักษณะเป็นแตกเป็นกอ สูงไม่เกินเมตร เนื้อสัมผัสมันจะเหมือนผ้ากำมะหยี่ค่ะ แล้วก็นิยมปลูกแบบหว่านเมล็ดนะคะ มีดอกเยอะเหมาะสำหรับแทะเล็มและเป็นหญ้าค้างปี ทนแล้งค่ะ
แพงโกล่านะครับ มีลักษณะเป็นกอ ใบเรียวยาว ขยายพันธุ์แยกกอ ไม่นิยมปลูกเมล็ด และมีความทนต่อสภาพอากาศ
เนเปียร์พันธุ์ดั้งเดิม มีความสูงเกือบ2 เมตร ใบเรียวแหลมมีกระใบ วัวชอบเพราะลำต้นนุ่ม อวบน้ำ ลำต้นมีความกลม ดอกตั้งตรง มีขน นิยมใช้การปักชำ จะมีรากขึ้นที่ข้อ เนเปียร์ปากช่อง รสชาติหวานเด่น ขนน้อยกว่าพันธุ์ปกติ ลำต้นแบน มีความสูงเท่ากับพันธุ์ดั้งเดิม โตไวและชอบน้ำ ลำต้นและใบจะมีขนน้อยกว่าพันธุ์เดิม เพราะเป็นพันธุ์ปรับปรุง เนเปียร์แคระ จะเป็นกอ ต้นเล็กสมชื่อ ลำต้นแบน ดอกโค้งงอ สูงไม่เกินเมตร หวานน้อยกว่าปากช่อง แต่มีรสหวานกว่าธรรมดา เนเปียร์สีม่วง ลักษณะเหมือนกับเนเปียร์พันธุ์ดั้งเดิม แต่ต่างกันแค่สีและลำต้นของใบ
นี่นะครับ เครื่องผสมอาหาร TMR เครื่องผสมอาหารสำเร็จรูป TMR ผสมระหว่างอาหารหยาบและอาหารข้น จะผสมแบบสำเร็จรูป เหมาะสำหรับที่มีแปลงหญ้าเยอะ TMR ใบพัดจะคล้ายช้อน จะใส่น้ำมันและกากน้ำตาลได้เมื่อตัวอย่างติดขอบ ช้อนจะช่วยขูด
โดยเครื่องสีแดงนี้นะคะคือเครื่องอัดหญ้าฟ่อนค่ะ โดยเราจะทำการใส่หญ้าแห้งเข้าไป แล้วเขาก็จะออกมาเป็นฟ่อนๆค่ะ เครื่องนี้สามารถทำหญ้าหมักได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราใส่หญ้าเข้าไปเครื่องจะทำการเร็บหญ้า ซึ่งโดยการที่เราหมักหญ้านะคะจะทำให้ สัตว์เรา ที่ไม่มีอาหารในช่วงหน้าร้อนสามารถกินอาหารได้ค่ะ
ผสมอาหารแบบแนวตั้งใช้ผสมอาหารตั้งแต่ 1 ตันขึ้นไป โดยช่องด้านล่างจะเป็นที่ใส่อาหารลงไป แล้วเครื่องก็จะ คอยดูดอาหารขึ้นไป โดยช่องว่างระหว่างตรงนี้ จะคอยดูว่าอาหารผสมเข้ากันดีหรือยัง โดยแนะนำให้ใส่อาหารลงไปเป็นชั้น ถี่ๆ
เครื่องบดอาหารนะคะ เราจะนำอาหารใส่ลงไปในนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตะแกรงข้างล่างใส่จะเป็นใบพัดบดนะคะ จะให้ทำให้อาหารเหลือแค่1 มิลค่ะ แล้วก็อาหารที่ได้มาตรฐานก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อาหารที่เบากว่ามาตรฐานก็จะขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะมีผ้าขาวกรองลงมาค่ะ
วัตถุดิบอาหารสัตว์แบ่งเป็น 3 ประเภทหลัก โดย ได้แก่แหล่งพลังงาน ข้าวโพดบด ปลายข้าว เป็นวัตถุดิบที่ให้พลังงานแก่สัตว์ค่ะ 2. แหล่งโปรตีน แหล่งโปรตีนจะแบ่งออกด้วยกันเป็น 2 ประเภทค่ะ โดยจะมาจากสัตว์และจะมาจากพืชค่ะ โดยจากสัตว์จะเป็นปลาป่น ขนไก่ป่น จากพืชจะเป็นพวกที่ขึ้นต้นด้วยกากค่ะ เช่น กากถั่วเหลืองหรือกากลิสง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ แหล่งแร่ธาตุและวิตามินนะคะ ยกตัวอย่าง เช่น แคลเซียมฟอสเฟตหรือพรีมิก พรีมิกเป็นแร่ธาตุรวมที่ใช้เสริมสร้างในอาหารสัตว์ โดยผสมแร่ธาตุที่จำเป็นมาให้แล้ว โดยสูตรของพรีมิกจะมีสูตรเฉพาะของสัตว์แต่ละตัวค่ะ นี่คือรูปแบบของอาหารข้นตามประเภทสัตว์นะคะ โดยอาหารไก่จะเป็นแบบเม็ดขบและแบบผงค่ะ ส่วนอาหารลูกสุกรจะเป็นแบบเม็ดค่ะ
สิ่งที่ได้รู้จากการฝึกปฏิบัติงานก็จะเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของสัตว์ค่ะ แล้วก็การให้อาหารสัตว์ของแต่ละชนิด หรือไม่ก็การทำวัคซีนในสัตว์ค่ะ เช่น การทำวัคซีนฝีดาษในไก่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะปัญหาที่เจอนะคะในหมวดของอาหารสัตว์นะคะ คือวันที่ทำปฏิบัติการเนี่ยตรงกับวันที่สภาพอากาศไม่ค่อยดีมีฝนตกบ้าง แล้วก็ทำให้ มา ไปจำกัดวัชพืชได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็ในหมวดของสัตว์ปีกนะคะ ระบบ EVAP นี่มีปัญหาแบบพัดลมเนี่ยไม่ทำงานทำให้ภายในเล้าไก่เนี่ยมีกลิ่นเหม็นค่ะ
ค่ะในสิ่งที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มีบางหมวดที่พวกเราได้ฝึกเป็นกลุ่มหลังๆค่ะ เช่นการรีดน้ำเชื้อของหมู และเราไม่ได้อัดหญ้าฟ่อนค่ะ